สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ
เย็นๆ ค่อยๆ กิน
อะไร อย่าฮ้องบังคับกินแม่ พี่ก็ให้กินอยู่ลูก คนเก่ง
ค่อยๆ กิน
ย่านแต่เขาบ่ให้กิน
เอ๊ะ มันเดี๋ยวเอาออกไปใช้อยู่แหม
พี่เขาบ่ได้เอาออกได้แล้วลูก อย่าฮ้องบังคับกินแม่ อันนี้คือน้อง ย่านพี่เอานมออกได้จ้ะนี่
หยุด เอา ยัง หยุด หยุดเบิ่ง พอยัง หมดยัง เด็ก หมดยังนั่น
ของแซ่บของนัวเด้อค่ะนี่
หมดแล้วบ่บี
สิไปทางใดมื้อนี้ เติมพลังแล้วนี่
หมดแล้ว
เติมพลังแล้ว สิไปทางใด มันหมดแล้วลูก ให้เขาดูดเบิ่งมันหมดแท้บ่ <laughs> พอแล้ว กินเช้าแลงก็พอแล้วลูก
ยัง ยังหวาน
สวัสดีครับกระหวาน
หวาน
ไปสิไปไสมื้อนี้
เร็ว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 
พี่อ้นสิพาผมไปทางใดครับ พ่อกองหญ้าเด้อค่ะนี่ บ่กินเลยนี่ ต่อยหมวกแดงย่างออกกำลังกายได้อค่ะนี่ สิไปไสเกาะพี่อ้น
ไปหาน้องชาย
ไปหา โอ้ ไปหาน้องชาย น้องชายสิอยู่บ้านบ่น้อ ว่าสิไปหาน้องชายเด้อค่ะนี่
ยังได้เห็นบอกตกใจลูก
กะย่างใส่หัวเนาะ หมวกกะตกตัว ผู้สาวกะดึงสายหลุดออกล่ะ ผู้สาวอุ้มบุญอยากได้หมวกแดงน้องเลิศลักษณ์ เลยดึงหมวก สายหมวกพี่เลิศลักษณ์หลุดออกเลย ไปแล้วพุ่น ฮู้ทางไปทางมาดีขนาดเด้อค่ะนี่ เบแล้ว สวนหญ้าผู้ใดผมกินเรียบเด้อครับนี่ ได้แล้ว ย่างจอบแต่น้อ สิจอบไปทางไหนล่ะนั่น ไปแล้วไปแล้ว ลัดทางแม่ไว้แม่ไปเด้อค่ะนี่ เด้อมาเด้อมาเด้อทางพี่เด้อพี่อ้นไปละเด้อ ได้เวลาสำรวจเด้อค่ะนี่ ไปแล้วเพิ่น ตุยน้อยค่ะตุยน้อยไปแล้วเพิ่น ไปทางไหนน้อ ใกล้สิฮอดเฮียนผู้สาวแล้วเด้อค่ะนี่จักสิแวซ้ายแวขวาเด้อค่ะนี่ ไปแล้วพุ่น แวไปทางพุ่นแล้วเด้อค่ะนี่ โอ้ยผู้สาวบ่อยู่บ้านเพิ่นเลยแล่นนำก้นพี่อ้นไปทางพุ่นไปหาน้องชายน้องชายอยู่บ้านอีกบ่น้อ ซิมเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่หญ้านั่น เจ้าของเพิ่นด่าเด้อพี่บุญคล้องว่าได้นั่นมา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  พี่บุญคล้องสิด่าเร็ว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  หาลักกินหญ้าพี่บุญคล้องจะได้ พี่บุญคล้องสิด่าเอานั่นเอาของเพิ่นมากก็บ่กิน บ้างถิ่ม ไปไปไกลสิฮอดเฮียนน้องละไป ใส่เฮียนน้องอยู่บ่อนไหน โอ้เฮียนน้องอยู่บ่อนนี่เขาอยู่บ้านบ่น้อ ปันหูกทางเคยมาเด้อค่ะนี่ ฟ้าวออกอย่างคักเลยค่ะ แวะมาหาน้องยามใดต้องมาแวะใส่ต้นไม้ต้นนี้ก่อนเด้อค่ะนี่ พ่อได้สีพ่อได้มีแห้งจักหน่อยหนึง อยู่เฮียนเฮาก็มีต้นไม้สีอยู่ลูกคือบ่สี เพิ่น เพิ่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เห็นน้องบ่น้อ โอ้ น้องอุ้มบุญมาอยู่นี่ บ่ได้แท้ผู้สาวมาอยู่นี่บ่ค่ะ FC เพิ่นก็อยู่เด้อค่ะนี่ จ้ะ อันนี้ก็คือพาน้องมารับเอาลูกบอลนำ FC เพิ่นฝากมานำน้องดาวเด้อค่ะนี่พาน้องเดินลักมา
ตอนนี้พี่เลิศลักษณ์ก็มาถึงบ้านน้องดาวแล้วนะคะ มารับลูกบอลจากคุณอุบลวันนะคะ
อ๋อ
ซื้อลูกบอลมาฝากพี่เลิศลักษณ์นะคะอ้าวเอาลูก
อ่ะ ก็ขอบคุณ FC คุณอุบลวันเด้อค่ะที่ฝากลูกบอลมาให้น้องเลิศลักษณ์เด้อค่ะนี่
อุบลวัน
สีเศร้านำมายืมน้องดาวแล้ว
นี่ เรียนได้จักมือนี่มันจะแตกนี่ฮะ
<laughs> เดี๋ยว
ดาวแตกอีกแล้วลูกนึง พุ่นไปทิมอยู่พุ่นสีชมพู
ขอบคุณค่ะ ลูกบอลด้วยค่ะ เปิดคอกเป็นบ่เดี๋ยวน้องเขาก็เปิดน้ำให้กินดอก
อย่าตีกันลูกอย่าตีกันหามแน่ พี่เลิศลักษณ์ไปหาม เดี๋ยวให้พี่เลิศลักษณ์ไปเป็นกรรมการ
เปิด
เดี๋ยวให้พี่เลิศลักษณ์ไปเป็นกรรมการครับ
ไปแล้ว พี่ใหญ่เข้าไปแล้วเด้อค่ะนั่น ว่าไปเล่นกับน้องเด้อค่ะนั่นหาแต่แนวกินเด้อค่ะนั่น น้องอุบุญ โอ้ลืมแนมคอกน้องดาวเขามีเสาน้ำตัวนี้ เสาเอาไว้แต่สีเวลาขั้น โอ้เมื่อนั้นป้าไปปลูกหญ้า พอเลื่อนว่าไปหา พ่อของเลิศลักษณ์ไปอันนั้น ยกเสาซอยพ่อเลิศลักษณ์กับแม่เลิศลักษณ์ไปปลูกหญ้าเด้อค่ะ เลยบ่ได้มาเฮ็ดซอยน้อง สายกินยางหาแตะหม่องกินเด้อค่ะนั่น จกกันละพุ่น จกแตะปากกันค่ะ อันนี้ค่ะ พี่กับน้องเขาหยอกกันละค่ะ เพิ่น ไปถามเขาพี่เดือนว่ากินน้ำอิ่มไป พี่เดือนว่า เฮ้ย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  เลิศลักเอ้ยเลิศลักเอ้ยพี่ด้วยลูก เขาจะมาให้พี่เขาเนาะ มาเข้าไปลูก
อันนี้มามานี่มา
ไปทางพุ่นไปทางพุ่นมาทางพี่ ผู้สาวมาขวางทางไว้
เก็บเก่งมาก ว้าวไม่เอาซะแล้ว
ห่วงความกินค่ะ
มานี่ แม่มาโทรศัพท์ป้าส้มจะปลุก แอนแอนเดี๋ยวเอาแตงให้ด้วยครับ
จอมป่วนเด้อค่ะนี่สาวอุ้มบุญ สาวอุ้มบุญจอมป่วนเด้อค่ะนี่ป่วนน้ำคอก พี่เดินลักกะย่างอ้อมอย่างเดียวเด้อค่ะนั่น พี่อ้วนกะย่างน้ำก้นเด้อค่ะนั่น พี่กับน้อง ถามข่าวถามข่าวกันละโอ้ยแฝกกลางละพุ่น คุณนายค่ะ กรรมการเด้อค่ะนั่น อยู่ขอบบ่ได้น้องอุ้มบุญต้องอยู่กลางอย่างเดียว ผู้สาว500 โลเด้อค่ะนั่น เฮ้ยดากน้องดาวยังไปตะ ตะปุติปิดีเถะดากน้องดาว โอ้ยพี่เดินลักกลับไปถามตะข่าวพี่เดือนพุ่นเดี๋ยวพี่เดือน เดินลักเอ้ย ไปถามข่าวพี่เดือนละพุ่น สาวจอมป่วนยางวนอย่างเดียวเด้อค่ะนี่ <laughs> พี่กับน้องขยิน ถามข่าวถามข้าวกันกินหญ้าอย่างเดียวค่ะพี่กับน้องนั่นอัน ดันพี่อีกแล้วพุ่น เพิ่นเพิ่น นางสาว มายังลูก มันมีแนวกินดอก มีแต่ตัวกับหัวใจของแม่นี่ล่ะอีหล่าจะอยากได้หยัง หมู่เขากินหญ้าสาวอุบุญอย่างเลาะอย่างเดียวเด้อค่ะนั่น น้องดาว พุ่น พุ่น ไปแล้วพุ่น เดินลักกะสิขอเดินลักกะสิขอผลไม้จากแม่ FC เด้อค่ะนั่นยืนวนอยู่ แม่ FC ให้แล้วลูก แม่ FC ให้แล้ว หลาไปกินอยู่เฮียน ตันตาดากพี่อย่างเดียวเลยพุ่นน้องดาว นั่นน่ะ ดันอย่างเดียวเลยพุ่น
ลินดา ลินดาโทรศัพท์ป้าอยู่ไหนอะ ถึงนะ
ดันอย่างเดียวเด้อค่ะนี่ เลิศลักษณ์ก็บ่สนใจหยัง จ้า ก็ขอบคุณโครงการคชานาจักรเด้อค่ะ ที่ให้ที่อยู่อาศัยน้องเลิศลักษณ์กับแม่นิโค ขอบคุณคุณเสือคุณสิงห์ ที่เปิดช่องให้น้องเลิศลักษณ์เด้อจ้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์นำแน่เด้อจ้า หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจของน้องเลิศลักษณ์จ้า ก็ให้แม่แม่ FC พ่อพ่อ FC ขอให้มีแต่คนร่ำๆรวยๆ กันสุผู้สุคนได้อจ้า ฮักสิ่งใดสมใจดังปรารถนาได้อจ้า ฮักเลิศลักษณ์น้อยๆ บ่ฮักหลายแต่ก็ฮักดนๆนำแน่ได้อจ้า สวัสดีค่ะ